กู้เงินจากประกันสังคมได้หรือยังนะครับ มีคนพิมพ์มาว่านะคุณ ฟักแฟงนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ประกันสังคมโดยตรงแล้ว แจ้งว่าครม.ยังไม่อนุมัติ จึงทำเรื่อง กู้เงินจากประกันสังคมไม่ได้ค่ะ ถูกต้องนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะครับ ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนละ หรือเดือนกว่าๆแล้วของปีนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ของปีนี้ ผ่านมาหนึ่งเดือน ของปีใหม่นี้นะครับแล้วนะยังกู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ นอกจากครม.ยังไม่อนุมัติแล้วใช่ว่าครม.อนุมัติแล้วจะกู้ได้ จะกู้ได้นะครับ สิ่งสำคัญมากๆ เพราะนะครับมันไม่ได้ถูกกำหนดในตัวพระราชบัญญัติประกันสังคม เพราะงั้นต้องแก้กฎหมายก่อนนะครับ ตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ว่าจะนำร่างที่ค้างอยู่นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาสาระสำคัญนะครับ ของการร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่จุดๆๆนะว่าจะมีการให้นะครับไม่ได้ให้กู้นะให้การค้ำประกันนะเงินกู้ของผู้ประกันตนที่ไปกู้กับสถาบันการเงินนะอ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับสำคัญมากๆก็คือคณะรัฐมนตรีต้องอนุมัติแล้วจะต้องนำส่งเข้าไปในรัฐสภาให้นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้สมาชิกวุฒิ รัฐสภานะครับ แปรยตินะครับแล้วก็ ออกมาเป็นกฎหมาย ก่อนนะครับเมื่อออกมาแล้วก็นำทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยใช้เวลารออีกนิดหน่อยนะครับอาจจะสามเดือนหกเดือนประกาศแล้วจึงมีผลบังคับใช้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องตอบว่ายังกู้ไม่ได้นะครับ ยังค้ำประกันให้เราไปกู้เงินกับสถาบันการเงินไม่ได้ สำคัญที่สุดนะฮะถามถามว่าพี่หมอถามพี่หมอว่าเอ๊ะจะได้เมื่อไหร่พี่หมอตอบว่ายังอีกนานมากๆนะเพราะว่าไม่มีคนสนใจนะครับหรือมีคนสนใจน้อยมากๆอ่ะถามว่าเอ๊ะนี่มีคนถามแล้วไม่สนใจเหรอมีแต่น้อยคนแสดงออกน้อยคนอยากกู้เยอะนะครับคนอยากกู้เยอะแต่คนออกมาร่วมมือร่วมใจกันน้อยเพราะฉะนั้นอยากกู้ได้เร็วๆอยากคืนได้เร็วๆอยากเลือกบำเหน็จบำนาญได้เร็วๆช่วยกันออกมาส่งเสียงดังๆครับโดยการทำยังไงครับ กดหัวใจนะครับแล้วก็แชร์ออกไปครับ